สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้มาพบกับน้ำหวาน Isuzu MahanakornMAH สาขามหาชัยอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันดีๆนะคะ ที่น้ำหวานจะมาส่งมอบรถ สี่ ประตูแคปเอ่อสี่ประตู หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ นะคะ ก่อนอื่นเลยเราไปรู้จักเจ้าของรถคันเท่ๆคันนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นแนะนำชื่อนิดนึงนะคะ แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ชื่อติซี่ค่ะ
ค่ะ อ่ะน้องผู้ชายชื่อ
ชื่อหนึ่งครับ
อ่าเดี๋ยวถือไมค์ให้พี่นิดนึงนะคะ แล้วเวลาพูดออกไมค์ไว้ที่นะอ่าก่อนอื่นเลย อันนี้สองท่านเป็นเจ้าของรถคันหล่อๆคันนี้นะคะ วันนี้น้องทิติมีความประทับใจตรงไหนบ้างคะในวันรับรถวันนี้
พี่บริการดีมากเลยค่ะ ไฟแนนซ์ก็ผ่านง่ายมากเลยค่ะ
ค่ะ เป็นไปตามที่เราตกลงกันไว้ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นไปตามที่เราตกลงกันไว้เลยค่ะ
<laughs> แล้วน้องทิติใช้แคมเปญอะไรในการออกรถแคปโฟเกรด แอล ดี เอ คันนี้คะ ใช้แคมเปญอะไรใช้เงินดาวน์เท่าไหร่อะคะ
ใช้เงินดาวน์แค่ สามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากๆเลย และอันนี้ก็นะนะคะก็คืออีกหนึ่งคำยืนยันนะคะ ว่ารถรุ่นแคปโฟ แอล ดี เอ นะคะ ลูกค้าถือเงินมาแค่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ก็จะได้รับรถคันหล่อๆคันนี้กลับบ้านเลยนะคะ เอ่อสำหรับวันนี้นะคะ พี่ขอขอบคุณน้องทั้งสองมากๆเลย ที่ให้พี่ได้ดูแลรถคันนี้นะคะ แล้วก็ขอให้ขับขี่ปลอดภัยนะคะเฮงๆรวยๆนะคะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถรุ่นอื่นๆนะคะ ทักเข้ามาของเพจน้ำหวานได้เลยนะคะเอ่อสำหรับวันนี้เอ่อหวานขอลาเพียงไปเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ